ท่านผู้ชมอีกหนึ่งงานนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่
ครับ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมอมารีดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ ศาสนาครูอาจารย์ ศาสนาพิธีนะฮะมีหลายรางวัลเลยครับท่านผู้ชมฮะรางวัลพิฆเนศวรรางวัลตราช่างทองคุณธรรม
ครับ
รางวัลพระกินรีคนดีของแผ่นดิน แล้วก็ยังมีรางวัลเนตรอัยลา และมีการสมทบทุนในโครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วทุกภาคด้วยนะฮะ โดยดรพัชรินทร์ภูลสวัสดิ์ประธานโครงการนะฮะก็ได้มอบทุนด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีดรอำนาจหมัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ครับ
ส่วนประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติ แขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการขอเชิญสัมภาษณ์จะมีใครบ้างนะฮะติดตามกันครับ
ในวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการและทุกๆท่านรวมทั้งถึงหัวหน้าพรรคที่ช่วยสนับสนุนให้ผมได้รับรางวัลพระกินรีครับ รางวัลคนดีสำหรับวันนี้ครับ
อืมยินดีกับทุกท่านที่ได้รับการคัดเลือกรับรางวัลด้วยนะครับ
ครับ ครับ